สวัสดีค่ะ มีรถอีโก้คาร์แฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้สภาพป้ายแดงเลยนะคะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ Nissan note หนึ่งจุดสอง vl เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ รถปีนี้นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายสองสีสวยมากๆเลยนะคะ สีดำสลับกับสีขาวนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์สองหมื่นแท้ค่ะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ปุ่ม start ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ กล้องส่องถอยค่ะ เป็นกล้องรอบทิศทางนะคะ มีเฉพาะตัว top เท่านั้นนะคะ สภาพดีค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ full option ค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ขับดีมากๆค่ะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพป้ายแดงแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยๆนะคะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะเบาะหลังพับได้นะคะ สะดวกสบายค่ะ คันนี้สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ รถมาไวไปไวนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan note หนึ่งจุดสอง vl top สุดเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ